สวัสดีเช้าวันพุธที่ 14 มกราคมค่ะ คุณริก วิดเดอร์ CEO Fixed Income ของ BlackRock วางภาพใหญ่ในคอมเมนต์เงินเฟ้อ CPI สหรัฐไว้อย่างน่าสนใจ ตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคสหรัฐธันวาคม ดูเหมือนจะเป็นเพียงสัญญาณรบกวนมากกว่าจะเป็นข้อมูลสำคัญ Core CPI บวก 0.24% month on month บวก 2.64% year on year และ Headline CPI บวก 0.31% month on month บวก 2.68% year on year แม้ government shutdown ช่วยกดตัวเลขลงบ้าง แต่บริบทก็มีความสำคัญ โดยปีที่แล้วค่ะ ตลาดถูกช็อกจากภาษีนำเข้าที่สูงสุดในรอบหลายทศวรรษ และการปิดทำงานของรัฐบาลที่ยาวนานเป็นประวัติการณ์คุณริกมองเงินเฟ้อชะลอต่อไป แม้ตัวเลขยังสูงกว่าเป้าหมายของเฟด Core Services Inflation ชะลอตัวและกำลังมุ่งสู่แนวโน้มในระยะยาว 5 Year Break-even ดูสงบดี ปัญหาเงินเฟ้อจึงกลายเป็นอดีตไปแล้วค่ะ ส่วน GDP สหรัฐขยายตัวดีเฉลี่ยเกิน 4%ในช่วงครึ่งหลังของปี 2025 แม้ยอดจ้างงานติดลบ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะปี 2025 ดูเหมือนจะเป็นจุดเริ่มต้นของยุคที่ productivity สูงขึ้นอย่างมาก ซึ่งขับเคลื่อนโดยปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ซึ่งคาดว่าจะดำเนินต่อไปในปี 2026 ค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ SET Index ปิดไปที่ 1,235.30 จุด ลบ 0.56%มูลค่าการซื้อขาย 37,421 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยซึมตัวลงต่อจากแรงขายหุ้นใหญ่ อาทิ กลุ่ม Finance กลุ่มโรงพยาบาล และกลุ่มค้าปลีก สถาบันในประเทศยังปรับพอร์ต ขณะที่กลุ่มสื่อสาร แบงก์ ปิโตรยังแกว่งบวกได้บ้าง ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 143,245 ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 1.37%ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากเมื่อวาน ส่วนค่าเงินบาทค่ะ ปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ 31 บาท 46 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทเคลื่อนไหวตามค่าเงินในภูมิภาคในทิศทางอ่อนค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์ ตลาดรอดูปัจจัยใหม่ ทั้งเรื่องความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ และตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐ ส่วนทางฝั่งของเอเชีย นิกเกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดพุ่งขึ้นแต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์โดยนิกเกิทะยานเหนือระดับ 53,000 จุดเป็นครั้งแรก ท่ามกลางกระแสคาดการณ์ว่านายกรัฐมนตรีคุณซานาเอะ ทาคาอิจิ อาจตัดสินใจยุบสภาผู้แทนราษฎรในสัปดาห์หน้าเพื่อจัดเลือกตั้งทั่วไป นิกเกิปิดไปที่ 53,549.16 จุด บวก 3.10%ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบค่ะ เนื่องจากนักลงทุนเทขายทำกำไรหุ้นในกลุ่มยุทโธปกรณ์และกลุ่มเทคโนโลยี เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 4,138.76 จุด ลบ 0.64%ทางฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลดลงเกือบ 400 จุดในวันอังคาร โดยถูกกดดันจากการร่วงลงของหุ้นในกลุ่มการเงิน หลังจากผู้บริหารของธนาคาร JP Morgan ได้ออกมาเตือนถึงผลกระทบของการที่ประธานาธิบดีคุณโดนัลด์ทรัมป์เสนอให้มีการกำหนดเพดานอัตราดอกเบี้ยบัตรเครดิต ดาวโจนส์ปิดที่ 49,191.99 จุด ลบ 0.80% S&P 500 ปิดที่ 63.74 จุด ลบ 0.19% และ NASDAQ ปิดที่ 23,709.87 จุด ลบ 0.10% ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลดลงในวันอังคารโดยถูกกดดันจากหุ้นในกลุ่มก่อสร้างที่ปรับตัวลง ขณะที่นักลงทุนประเมินข้อมูลผลประกอบการของบริษัทหลายแห่งที่ออกมาหลากหลายทิศทาง รวมถึงรายงานเงินเฟ้อของสหรัฐ CAC 40 ปิดที่ 8,347.20 จุด ลบ 0.14% DAX ปิดที่ 25,420.66 จุด บวก 0.06% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 1137.35 จุด ลบ 0.03%ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ หลังจากนักลงทุนซึมซับตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคทั่วไปที่สอดคล้องกับการคาดการณ์ ในขณะที่ดัชนี CPI พื้นฐานออกมาต่ำกว่าการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นในวันอังคารบวกขึ้นมา 2.77% ปิดที่ 61 ดอลลาร์ 15 เซนต์ต่อบาร์เรล โดยราคาน้ำมันยังคงได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าเหตุการณ์ประท้วงต่อต้านรัฐบาลอิหร่านที่ยังคงยืดเยื้อในขณะนี้จะส่งผลกระทบต่อการส่งออกน้ำมันของประเทศ นอกจากนี้การที่ประธานาธิบดีคุณโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐส่งสัญญาณแทรกแซงอิหร่านด้วยการสนับสนุนผู้ชุมนุมอาจจะทำให้เหตุการณ์ประท้วงทวีความรุนแรงมากขึ้น ส่วนทางฝั่งของเบรนท์ค่ะบวก 2.51% ปิดที่ 65 ดอลลาร์ 47 เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันอังคารด้วยราคาอ่อนแรงลงหลังจากทะยานขึ้นแต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์อย่างไรก็ดีค่ะนักวิเคราะห์ยังคงมีมุมมองบวกต่อแนวโน้มราคาทองคำโดยคาดว่าความไม่แน่นอนด้านภูมิรัฐศาสตร์และเศรษฐกิจจะเป็นปัจจัยหนุนแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยสัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์ลบ 0.34% ปิดที่ 4,599 ดอลลาร์ 10 เซนต์ต่อทรอยออนซ์และปัจจัยที่ต้องติดตามในวันนี้ค่ะดัชนีราคาผู้ผลิตเดือนตุลาคมและเดือนพฤศจิกายนสหรัฐยอดขายบ้านมือสองเดือนธันวาคมสหรัฐและสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์จากสำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานสหรัฐนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุนอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ Krungthai Asset Management กันแล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณ ตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ